โอกาสของไทยครับ มีตัวหลอกหนึ่งคนทำได้เยี่ยมครับพิมพิชยากกรำ
ลูกถนัดเลยครับวนมาตีบีหลังครับ เนี่ยครับ บอลน้อยครับที่จะลอดระหว่างแขนสองข้างครับ
พิชยาอีกครั้งโอ้โหวันนี้มาหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับ
โอ้หนักจริงครับลูกนี้ นะถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยหน้าแดนหน้าของเรามีตัวตีถึงแค่2คนนะครับแต่แดนหลังของเราเนี่ยก็ยัง
ของหมายเลข12คนนี้ครับ นี่เปิดขึ้นมาได้ทิชยาเซตมาจากแดนหลังบ้างครับเอาแล้วครับต้องมีการปรับจังหวะอย่างที่กัปตันแขกเรียนให้ทราบนะครับ
ใช่ครับ ตบลงไปครับสำหรับลูกนี้พิมพิชยากกลำฮะ
นักที่เห็นครับเสิร์ฟมาตีได้เยี่ยมนะครับแต่บอลนั้นมันเด้งกลับมาในแดนไทยครับอีกครั้งหนึ่งครับ ไปครั้งนี้ที่ชัชชุออนบ้าง
โอ้หนักลูกนี้ฮะ
จบครับแบบนี้ ได้คะแนนมาสำหรับไทยของไทยนะครับทั้งทีมพิชยาแล้วก็ชัชชุออนถือว่าฟอร์มดีเลยนะครับ
ใช่ครับต้องบอกว่าเวียดนามเองก็คงคิดว่าไม่เหนียวเหมือนกับไต้
เวียดนามมาครับเรายังนำอยู่2แต้มนะครับจังหวะนี้ต้องแก้ไขมาก่อน ติดบล็อกอยู่แต่ยังเซฟขึ้นมาได้ ต้องตีมาจากแดนหลังครับ ครั้งนะครับที่เราจะต้องสู้ด้วยบล็อก2คนของไทยตีผ่านมาแต่รับได้เยี่ยมครับลิเบโรต้องชื่นชมครับจังหวะนี้จะสวนกลับไป
โอ้โหรับดีฮะ
เขายังรับมาได้ครับ ไม่ดีซะแล้วต้องฟรีบอลมาให้กับไทยเอาแล้วครับโอกาสของเรามาแล้วที่ชายาเซตมา จากด้านหลังชัชชุออนครับ
เรียบร้อยฮะ เนี่ยถ้าเล่นบอลจังหวะเข้าจุดเนี้ยโอ้โห3 เมตรกลางเนี่ยเรียบร้อยฮะบล็อกเนี่ยอ่าน
จังหวะนี้ต้องชื่นชมลิเบโรของเรานะครับอนิสายอดพินิจ
ใน2จังหวะติดต่อกันครับในจังหวะแรกที่อัชราพรคงยศตีติดบล็อก
ฝั่งเวียดนาม ตั้งแต่จากหมายเลข3แล้วนะครับ
ใช่ครับ อ๋อไม่อยู่ครับตรงนี้พิมพิชยากกรามฮะ
ในลักษณะนี้เนี่ยพิมพิชยาไม่มียั้งเลยนะครับ
ใช่ครับ
ใส่หนักตลอดครับ 2014 แล้วก็ได้เหรียญเงินซีเกมปี 2015 ที่สิงคโปร์นะครับ
ครับ โอ้มาอีกแล้วครับยังรับไว้ได้โอ้เขาเหนียวฮะยังมีโอกาสอีกหนึ่งครั้งฮะ
จังหวะนี้เขายังเหนียวอยู่ซ้ำไปอีกทีโอ้โห3ครั้ง3คราครับเขายังเหนียวจริงๆอันนี้จะตอบโต้กลับมาบ้างติดบล็อกไทย ยัดลงไปอีกทีเอาจนได้ครับ 13-11 ครับ เซตมา
โอ้หนักฮะลูกนี้
เนี่ยครับคนที่หนักจริง
นะครับเก็บสกอร์ได้เยอะมากครับสำหรับไทยเรา โอ้มาแล้วต้องมาฮะแต่ยังรับไว้ได้
แต่ยังรับได้ครับ ทัชชูออน ทำได้เยี่ยมครับคือเขาก็ยื้อที่จะเล่นนะครับพอตีมาเนี่ยนะครับเรารับได้แล้วก็สวนกลับได้อย่างยอดเยี่ยมครับโดยชัชชุออน
เรื่องของบอล attack เราค่อนข้าง2คน
จะได้ไม่ได้ครับจังหวะนี้เด็ดขาดมากครับพิมพิชยาโกกรำ5-15นะครับไทยเราชนะไปได้อีกนะครับในเซตที่2ทำให้สถานการณ์ในตอนนี้นะครับไทยนำเวียดนาม2มาจากแดนหลังนะครับเคาะข้ามไปก่อนยังเอาขึ้นมาได้ครับ
โอ้โหหนักเลยฮะลูกนี้
ครั้งหนึ่งครับที่ชายาเซตมา อัชรพร ถือว่าปิดได้
งานค่อนข้างเบาฮะเดี๋ยวดูภาพช้าเนี่ย เขาไม่มาช่วยฮะบอลกลางของเขาฮะอย่างนี้เนี่ยเราบอลหลักเราออกสบายครับยิ่งบอลหลักเราเองทั้ง3คนเนี่ยมีประสิทธิภาพด้วยแล้วเนี่ย
6-4 ชายาเซตมาครับ
โอ้มาโดยอัชราพรครับลูกนี้
ต้องให้พี่ใหญ่จัดการครับ
เนี่ยค่อนข้างเฉลี่ยกันนะงานก็เลยวันนี้เนี่ยยังไม่หนักมากเท่าไหร่ครับสำหรับอัชราพรฮะ เนี่ยฮะ
ออกบอลวันนี้ค่อนข้างกระจายนะครับ
ใช่ครับ
ของเราได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ ชยอนโมกศรีเองนะครับแล้วก็พิมพิชยาเองก็ ทำหน้าที่ได้ดีฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ช่วยแบ่งเบาภาระของทางด้าน
พิมพิชยาครับตีฉลับบล็อกเขายังเซฟขึ้นมาได้ครับแต่ลูกนี้ต้องเคาะข้ามมาเอาติดบล็อกอยู่ครับ ครั้งหนึ่งของเวียดนาม เราเซฟขึ้นมาได้ครับ ชัชชุออน ตีบิดลงเส้นลูกนี้ น่าจะได้เป็นคะแนนนะครับเดี๋ยว
เห็นบล็อกข้างในเนี่ยค่อนข้างเนี่ยฮะค่อนข้างเต็มฮะก็เลยบิดข้อมือฮะลงมามุมตรงฮะ
เนี่ยครับ พิชยา เปิดขึ้นมาได้อยู่นะครับเวียดนามมีบล็อกของเรา2คนตีผ่านมาได้ ขอบโต้กลับไปครับ เขายังเอาขึ้นมาได้ครับเวียดนามมาจากแดนหลังแค่หยอดเท่านั้นครับ โอกาสของไทย ชัชชุออน
โอ้หนักจริงๆครับในจังหวะนี้ตบมุมฉีกลงไปเลยฮะ
พลาดเลยนะครับ
เอาไม่อยู่ครับทางด้านลิเบโรถึงแม้ว่าจะตรงตัวครับแต่ลูกนี้เอาไม่อยู่ฮะ
เดี๋ยวต้องดูว่าจะมาแบบไหนครั้งนี้เปลี่ยนจังหวะเป็นบอลเร็วบ้างเรายังรับเอาไว้ได้นะครับ ตีติดบล็อกครับ
โอ้ออกฮะเช็คได้ดีฮะลูกนี้
ออก
เอาละ
เมื่อสักครู่นี้แอบเสียวนะครับว่าชัชชุออนจะรับไม่รับนะครับแต่เชื่อว่าแฟนๆในสนามน่าจะตะโกนช่วยนะครับบอกว่าออก
ใช่ฮะ ก็เชื่อว่าก็คงมีหลายๆคนฮะที่ติดอยู่ในชุดซีเกมครับในชุดนี้ฮะโอ้ลูกนี้หนักเลยฮะ
ก็ทางฝั่งเวียดนามก็มีนั่นแหละครับทางใหม่ ติดทีมชุดใหญ่แล้วก็อยู่ในชุดซีเกมแน่นอนอยู่แล้วนะครับเคยได้เหรียญเงินนะครับ
ว่าญี่ปุ่นเองก็คงผ่านไต้หวันไม่ง่ายเท่าไหร่นะในแมตช์ที่จะเจอกันในวันนี้
เดี๋ยวเราได้วิเคราะห์วิจารณ์กันแน่นอนนะครับแต่ว่าเกมในตอนนี้ยังไม่จบนะครับไทยกับทางฝั่งเวียดนามในเกมรอบรองชนะเลิศ
ใช่ครับ
เปิดขึ้นมาได้ครับชายาเซตมาพิมพิชยาตีลูกนี้เขายังรับไว้ได้ครับ จังหวะแบบนี้ต้องแก้ไขมาก่อนโอกาสของไทยครับ เปลี่ยนไปชัชชุออน ปิดได้สนิทครับจังหวะนี้
แรงระเบิดดีจริงๆครับสำหรับชัชชุออนฮะ